นิยายเสียงจบในตอน เรื่อง เริงระบำนางตานี อย่าริอาจสาบานรักกับนางไม้ เพราะความรักของพวกเขาไม่ได้จบลงที่ความตาย แต่มันจะจองจำวิญญาณของคุณไว้ในป่าลึกตลอดกาล บันทึกจากหน้ากระดาษที่ยังคงมีกลิ่นหอมของใบตองแห้ง พศ สองพันห้าร้อยแปด ในหมู่บ้านที่รายล้อมด้วยดงกล้วยตานีหนาทึบ ไอ้ขวัญ ชายหนุ่มรูปงามผู้มีฝีมือในการเป่าขลุ่ยหาตัวจับยาก เขามักจะแอบไปนั่งเป่าขลุ่ยอยู่ที่ดงกล้วยท้ายหมู่บ้านยามค่ำคืน จนกระทั่งเขาได้พบกับหญิงสาวลึกลับในชุดสไบสีเขียวตองอ่อน หญิงสาวคนนั้นคือแม่ตานี ผู้สถิตอยู่ในต้นกล้วยที่ใหญ่ที่สุด ขวัญหลงเสน่ห์นางจนถอนตัวไม่ขึ้น ทั้งคู่ลักลอบพบกันทุกคืนจันทร์กระจ่างฟ้า ขวัญสาบานว่าจะรักนางเพียงคนเดียว และจะไม่แต่งงานกับหญิงอื่น แต่ว่าความจริงของโลกมนุษย์นั้นโหดร้าย พ่อของขวัญติดหนี้พนัน และบังคับให้เขาต้องแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีเพื่อล้างหนี้ ขวัญพยายามปฏิเสธ แต่เขาก็สู้แรงกดดันของครอบครัวไม่ได้ ในคืนก่อนวันแต่งงาน ขวัญไปหาแม่ตานีเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อบอกลา นางไม่ได้โกรธเคือง แต่กลับยิ้มให้ด้วยแววตาที่แสนเศร้า นางมอบแหวนที่ถักจากใบตองสีเขียวสดให้ขวัญ และขอให้เขาใส่ไว้ในวันงาน เมื่อวันงานมาถึง ขวัญใส่แหวนนั้นตามสัญญา แต่ทันทีที่เขาเริ่มพิธีรดน้ำสัง แหวนใบตองกลับรัดนิ้วเขาแน่นขึ้น และแน่นขึ้นจนเลือดเริ่มซึม แขกในงานต่างพากันตะลึงเมื่อเห็นน้ำสังที่รดลงบนมือขวัญ กลายเป็นน้ำยางกล้วยสีขาวข้นและเหนียวเหนอะหนะ จู่ๆกลิ่นหอมของดอกกล้วยก็ตลบอบอวนไปทั้งงาน ร่างของขวัญค่อยๆแข็งทื่อ ผิวหนังของเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม และเริ่มมีลายเส้นเหมือนใบไม้ ขวัญไม่ได้เจ็บปวด แต่กลับรู้สึกเบาสบาย เขามองเห็นแม่ตานียืนรำเฟงอ่อนช้อยอยู่กลางลานพิธี นางกวักมือเรียกเขาด้วยรอยยิ้ม เจ้าสาวมนุษย์กรีดร้อง เมื่อพบว่าเจ้าบ่าวของเธอค่อยๆ สลายกลายเป็นเครือกล้วยขนาดใหญ่ต่อหน้าแขกทั้งหมู่บ้าน ขวัญหายสาบสูญไปนับแต่วันนั้น เหลือเพียงต้นกล้วยตานีต้นใหม่ที่ขึ้นเคียงข้างต้นเดิมในดงลึก ทุกคืนวันเพ็ญชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงขลุ่ยแว่วมาจากดงกล้วย เป็นทำนองที่แสนเศร้าและอ่อนหวานสลับกันไป เหมือนเป็นการเตือนใจว่า สัญญาที่ให้ไว้กับป่า ป่าจะมาทวงคืนเสมอ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง นี่คือบันทึกอีกหน้าหนึ่งจากปู่เดือนเพ็ญ